กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะโยคะท่าภูเขา สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับคุณครูเนยกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูเนยก็มีกิจกรรมโยคะท่าภูเขามาให้เด็กๆได้ทำกันนั่นเอง เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลย ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกิจกรรมกันนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆวอร์มร่างกายกันก่อนค่ะ โดยการยืนตรง มือแนบลำตัว หายใจเข้า หายใจออกช้าๆ ทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ และเมื่อเด็กๆวอร์มร่างกายกันเสร็จแล้วนะคะ ให้นำมือทั้งสองข้างมาผสานกันที่หน้าอก จากนั้นค่อยๆยืดขึ้นให้สุดแขนเป็นรูปภูเขาแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆนับถึงสิบแล้วนะคะ ให้เด็กๆค่อยๆลดมือทั้งสองข้างมาไว้ที่หน้าอก แล้วกลับมายืนในท่ายืนตรงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ จนครบทั้งหมด สิบ ครั้งเลยนะคะ ไม่ต้องรีบทำนะคะ เด็กๆค่อยๆทำใจเย็นๆกันนะคะ และเมื่อเด็กๆทำครบทั้ง สิบ ครั้งแล้วนะคะ ให้เด็กๆกลับมายืนในท่ายืนตรง เพื่อเป็นการวอร์มร่างกายหลังจากทำกิจกรรมเสร็จนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆหายใจเข้าหายใจออกช้าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมโยคะท่าภูเขาที่คุณครูเนยนำมาให้ทำกันในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่หรือบุคคลภายในครอบครัวมาทำกิจกรรมร่วมกันกับเด็กๆก็ได้นะคะ และวันนี้คุณครูเนยขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ไว้พรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่นะคะ ว่าคุณครูเนยและคุณครูทุกท่านจะเตรียมกิจกรรมอะไรไว้ให้เด็กๆอีกสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย